สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้ก็อุ้ย เช้าสิมาเบิ่งคนขยันทำงานพี่น้องคนดูคนมัน มื้อนี้ก็มาหยายฝุ่น จะเฮ็ดอีสังเฮ้ย จะเฮ็ดอีสัง โอ้โห น่ารักมากเลย นี่ล่ะพี่น้องไอ้กะวิถีชีวิต กะยามแรงๆกะ มาหยายฝุ่นมันห่มดิ ถ้ามาหยายยามเช้า ก็ได้อยู่ที่พี่น้องแต่ว่าค่าเก็บหมักม่วง ก็เลยมาหยายยามแลง ยามแลงนี่ที่เป็นยามอากาศ เริ่มเย็นลงเพราะว่ากลางเว้นนี่มันแดดจ้าหลายพี่น้อง แดดจ้าหลายยายฝุ่นฝุ่นก็คือขี้งัวที่ มันขี้เป๊ะๆออกมานั่นแหละพี่น้อง ขี้เป๊ะๆออกมาก็เลยเอาใส่สอบมาแล้วก็ปงไว้ปงไว้ เพื่อความสบายนี่มีต้นหมะม่วงเพราะเกลือหมะม่วงนี่ อ้าวเขียดก็มีด้วยฮะ เกลือหมะม่วง เกลือบักแตงโมพี่น้อง มันเกิดเอง เก่งเก่งพี่น้อง ผู้สาวผู้ใดเด้ดิมาเก่งพี่ลึกเทว่า ฮะ โอ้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  เจ้าไม่ต้องหยอกค่อยหรอกพวง สาวผู้ใดน้อนี่ เดี๋ยวสิให้สาวน้ำเพิ่นจัดการจนแล้วให้นี่แล้วก็ไปเฮ็ดให้ใหม่พี่น้อง สาวน้ำแล้วเป็นคนขยันหมั่นเพียรพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดได้ เป็นผัวนี่ก็โอ้ยถือว่าสุดยอดแล้วล่ะก็บ่มีไผที่ ดูมันกับเราแล้ว เห็นบ่ <laughs> แบบบ่ปากนะพี่น้องนี่ แบบบ่อยากปากเป็นบ่อยากปากเพิ่นว่าเพิ่นกินมะม่วงกินส้มอิ่มแล้วมาให้เฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นให้ หาสัมภาษณ์แหน่สัมภาษณ์แหน่ สัมภาษณ์แหน่ติเจ้าบ่อยากให้ FC ฮู้บ่ เอาดิ อ้าว ขยันขยัน ถ้าฉันก็สิเป็นคนเฮ็ดเอง เด้อ เป็นเจ้าสิเป็นคนเฮ็ดบ่
เอามา ไปหอดเนี่ย
เป็นยังเจ้าเช้าแล้วบ่นี่
เช้าแล้วค่อยเมื่อย จะกินน้ำได้
อยากกินน้ำจะได้น้ำบ่ได้ถือมา สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวข้าจัดการเอง
โอ้หัวใจเขาจะสิเศร้าเต็ดละ
ซ่อนเลย งูขี่เนี่ย นี่ละพี่น้อง
แดดกำลังยุบ ที่สวนฝุ่นจะบ่เนี่ย
เออ
เหือ ไหลไข่หน่อยได้พี่น้องเอ้ยเมื่อยได้ เฮ็ดน้อยเดียวก็เมื่อยอากาศมันร้อนเด้
บ่แม่นลำบากเด้อนี่เนาะเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตเนาะ เพิ่นก็สิคิดอย่างนี้นี่ เดี๋ยวเว้ย
จะบ่ทอกระสอบออกมันก็
ยาก
มาเหือขอยหย้อยข้างแปดๆอยู่ฮ้อนแฮะ
บ่
ฮ้อนพี่ดึกพี่เดือโอ้ย ถ้าเฮาบ่ย้ายนี่เป็นอะไร
มันจะงามแต่หม่องเดียวมันกระจุกอยู่หม่องเดียว
มัน สี งามเป็นยุมเป็นยุมเนาะ เอาไปกระสอบกระสอบมาทิ้งไว้ในหั่นน่ะ
ดอกไว้เด้เนาะ คุณก็คืองัวแล้วเอาออกจากตูดงัวแล้วพี่น้องเลย เลี้ยงงัวได้ทั้งขาย เอาเงิน ได้ทั้งฝุ่นใส่หน้าเพราะ ถ้าให้ได้ใช้ฝุ่นมานี่ครับบ่ใช่ปุ๋ย
คือใส่
ฮะ
ฝุ่นอยู่ผู้หายเกลือผู้หาย
บ่ได้ครับบ่ได้ใช้ปุ๋ยนะ มันงามอยู่แล้วดิ มันแทนฝุ่นเลย แทนปุ๋ยได้ฝุ่น
เมื่อยแล้วบ่
นั่ง
โอ้แข็งแห้งแท้เว้ย
บ่เมื่อยง่ายดอก
สอบว่ากระต่ายนี่มันบ่ฟูง่ายนะ
ฮะ
สอบว่ากระต่ายนี่มันบ่ฟูง่าย มันแข็งแกนเด้ มันจะสิเหซะ รัวจากนะคะว่าบิดเบี้ยวอยู่
เจ้าตัวนี้คือได้แข็งแรงใช่ปะ
สอบกะกระต่าย
ปุ๋ยนะมา เจ้าปุ๋ยนะมาเฮ้ย
ก็สอบปุ๋ยกะกระต่ายหั่นเลย
โอ้แข็งแรงเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ย้ายไปแล้วเนี่ย
ยายมันทั่วให้หน้าบ่
พ่อให้นี่มาให้นี่
ปีนี้มาขอบ่เป็นเนาะ
เออพ่อมาเป็น
ยามเฝ้ากามันก็บ่ได้กินมะขอกับแจวแล้ว ปีแล้วไปยังว่ามะขอหลายกว่านี้ปีนี้พัดบ่เป็น ปีแล้วไปเป็นดายแห้งแล้วก็ขอตอนนั้นนี่ สอบอันนี้นี่พลอยเนาะ
ราคาถึงนี่ เป็นการแท้หน้าไว้พี่น้อง
ปีนี้คือว่ามาหยอดเนาะให้หน้าค้างกันนี่เนาะ
ยัง
เอ้ยลมพัดมาเย็นดีเลย
ลมพัดมาวีเฮ็ดให้คอยนี่บ่อยากอาบน้ำ
ว่าจะได้มันหอม ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยแล้งแท้ๆปีนี้ ปกติยามร้อนเดียว เดือนนี้ฝนตกจนว่า เกือบคู่มื้อล่ะ อันนี้บ่มีฝนจักเทื่อ ดินขาวผูขาวพูนอยู่นี่ สิได้เฮ็ดนาบ่ปีนี้ก็ได้ มองบ้านอื่นเพิ่นจนตกกายาวเบิดล่ะ ทั้งเฮาบ่มี ท่านละก็เตืองว่าสิมีวีแววว่าสิได้ตกกาเลย ถ้าบ่ตกมาจักสิหาเทื่อแห้งๆพุ่นมันก็ตกกาบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ดินมันแห้งตกมาหลามเทื่อแรงก็บกเบิดมันบ่ทันจูบน้ำต้องตกมาคู่มื้อคู่มื้ออันจังอยู่น้ำจังสิมีน้ำบานกะ
ตามมาตามมา มันแต่ละกอง เป็นกองเป็นกองอยู่
ให้หน้ากับวิตาให้บักใหญ่เติบแล้วนี่เนาะ <laughs> สอบเนื้อมากองคือว่าเอาเหยาะหน่อยเดียวเนาะ
แล้วนี่แหละเมื่อกินน้ำเนาะ
หอนแห้ง หอนได้ เฮ็ดไปมือละเล็กละน้อยไปหั้นแหล้ว เฮ็ดหลายบาทเดียวมันก็เมื่อย เฮ็ดไปคู่มื้อเช้าแลงเช้าแลงคราวเดียวมันก็แล้วละ มันบ่ได้ยากพอปานใดสวนฝุ่นซื่อๆ แล้วล่ะซะบ่
เพราะเรามันน้อยๆนี่มันบางๆนะ เวลาเอาไถมัน
เวลาไถมันก็ขาดมันก็เข้ากันแหละเนาะ ข้อยน่ะอยากกินแกงเห็ดปวกแท้ มันน่ะหาบ่พ้อจักเทื่อว่าเขาหาคือว่าพอหลาย เฮาหาบ่มานบัดนี้ เร็วๆเร็วๆ ทำงานเร็วๆหน่อย
เหนื่อยแฮะ
ก็เมื่อยหั้นแหละจะว่าบ่เมื่อยซะบ่ ออกให้งานมันก็เมื่อยหั้นแหละ เหลือกล่องสุดท้ายแล้วนี่ กกหมักหมูอ้วนเกิดอยู่น้ำขี้ขวยนี่บ่ สงสัยวันไหนหมูมันหล่นลงมาแล้วกะ เฮากินในมันนะมันก็เกิดเนาะ ไว้ เกือบถึก มือแห้งแล้วบ่
แถวนี้บ่มีจ้ะ ให้ส่งให้ โอเคเลย 10 นาทีหรอ
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิได้กลับแล้วมากินน้ำฮ้อนหลาย ส่วนฝุ่นได้สองไห้คอยเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อย เพราะว่ามันฮ้อนแล้วก็สิเมื่อ ก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องบ้านเฮาในเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี